สวัสดีครับมาพบกับชุดเก็บสายอัตโนมัติ Honda นะครับตัวนี้ Honda 5.5 แรงครับ GX 160ครับ มาปั๊มพวกตระกูลพวกเคียวครับ เนี่ยครับเซรามิกนะครับลูกสูบเซรามิก ปั๊มนิ้วครับลูกเซรามิกลองเลยครับไม่คุยเยอะ แรงมากครับ พายุเลยครับ แรงครับดูครับ โอเคครับ ตัดง่ายครับแรงไม่พอตัดง่ายเลยฮอนด้านิ่ม เดินปุ๊บติดปั๊บ โอเคครับ เวลาเก็บสายครับเนี่ยเหยียบตัวนี้ปุ๊บแล้วสายพานก็จะตึงครับเหมือนแค่ระบบสายพานหย่อนตึงครับ ครับตรงนี้ก็มีแตกมาหน่อยนึงครับเนี่ยญี่ปุ่นพันพระเทปมาครับ ครับ ชอบประทักมาครับชุดนี้ราคาไม่แรง